ตื่นแต่ว่าหนูไม่ได้ดื่ม เขาถามว่าผมอยู่กับใคร ตอนนี้ผมก็อยู่กับใจแหละ เนี่ยโอ้ motherfucker เอ้ยคิวมาร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ปะเอ้ยนี่นี่ คนนี้เล่นกีตาร์เก่งมากพี่มอส คิวมาไลฟ์ด้วยกันไหม ถ้าถ้าโอเคก็ส่งคำขอมาได้นะ
นี่คืออะไรอ่ะ
เขาเล่นกีตาร์เก่งมาก
อืม
นี่เดี๋ยวให้พี่มอสโซโล่โชว์อะโซโล่โชว์ดิ เดี๋ยวโชว์ฝีมือเอาแบบโหดที่สุด
ลาบใหม่เลยเฮีย
ใช่เหรอ
เอาไม่ได้ตาม
อ๋ออ๋อ เอาไหนแบบโซโล่โหดดิ แล้วเราดูคิวจะไลฟ์ไหม คิวไลฟ์ไหม ถ้าไลฟ์บอกเราหน่อยดิอ๋อโอเค ว่าจะให้มาร้องเพลงให้ฟังสักหน่อย
คิวนี่เป็นรุ่นน้องของ Sprite เหรอ
น่าจะแบบเพื่อนกันมั้งไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอ
ไอโซโล่ดี
ได้ไหม
ได้อยู่นะ
ดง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 
คนอะไรเล่นกีตาร์โคตรหล่อเขาว่ะ
ใช่เหรอ
มาส่ง I love you ให้เขาหน่อยดี นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา เมื่อ TikTok เอาไปทำนั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไป
อู้